สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ เช้ามืดของวันนี้ฝนก็ลงเม็ดปอแปะปอแปะนะคะทำให้จักจั่นที่เขาแอบอยู่ใต้ดินนะคะเขาก็จะขึ้นมาร้องกันระงมเลยค่ะ ก็อดไม่ได้ที่จะเดินมาชมบรรยากาศเดินมาฟังเสียงจักจั่นนะคะ เราไปชมไปฟังกันเลยค่ะ ฝนตกก็กางร่มมาชมบรรยากาศนะคะ ข้ามสะพานไปค่ะ ช่วงเช้าๆ อากาศยังไม่ร้อน ก็จะมาชมบรรยากาศมารับโอโซนดีๆนะคะ พอสายตะวันเริ่มขึ้น ก็จะร้อนแล้วค่ะ ต้นนี้คือกระท่อมค่ะ ปลูกมาได้สองเดือนแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ